เวลาลมนิ่ง แล้วก็มีเมฆครึ้มๆเนี่ย เตรียมรับมือฝนได้เลยนะครับผม ฝนตกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ กำลังเผชิญหน้ากับฝนอยู่เลยนะครับ ตกมาแล้วนะครับ เสือนี่เสือนี่ สวัสดีครับผมผมวัดนะครับ วัดเดินป่าเดินเขานะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็อยู่ในป่าภาคกลางเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ มาเข้าป่าใช้ชีวิตในป่า เพียงลำพังนะครับแล้วก็มี น้องเสือกับน้องกาแฟมาเป็นเพื่อนด้วยนะครับผม นี่น้องเสืออยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนน้องกาแฟเนี่ย วิ่งไวมากครับผม ก็วันนี้ผมจะไปนอนกระต๊อบนะครับที่ผมเนี่ยเคยสร้างเอาไว้นะครับถ้าพี่ๆ อ่ายังจำได้นะครับไอคลิปที่ผมไปสร้างกันหลายๆคนนะครับ ก็วันนี้แหละผมจะไปนอนนะครับ แล้วก็จะไปหา ผักหาอะไรกินในในในป่าละแวกนั้นนะครับ ก็จะไปดูว่า มีอะไรบ้างนะครับที่พอ จะกินได้บ้างนะครับ แต่ตอนนี้ รู้สึกว่าหิวมากๆเลยครับ ขอกินต้นเพชรกับ แก้กระหายน้ำไปก่อนนะครับผม นี่น้องกาแฟอยู่นี่นะครับ เออ สดชื่นครับผม ไปครับลุยกันต่อครับผม ตอนนี้นะครับผมเนี่ย ยังเดินไปไม่ถึงกระต๊อบของผมเลยนะครับผม รู้สึกว่า ทางทิศตะวันตกเนี่ย เหมือนจะมีฝนตกนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆเข้าป่าเนี่ย เวลาลมนิ่ง แล้วก็มีเมฆครึ้มๆเนี่ย เตรียมรับมือฝนได้เลยนะครับผม ฝนตกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ กำลังเผชิญหน้ากับฝนอยู่เลยนะครับ ตกมาแล้วนะครับนี่ แต่ว่าก็ ใกล้จะถึงกระต๊อบแล้วครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ต้องรีบเร่งฝีเท้าตัวเองให้ ไวที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าร่างกายผมเปียก หนักเนี่ยอาจจะทำให้ปอดชื้นหรือว่าหนาวสั่นได้นะครับ ตอนนี้เนี่ย ผมก็เดินมา ใกล้จะถึงกระต๊อบของผมแล้วนะครับผม ก็ นี่เลยครับข้างหน้าผมเลยครับ โอ้ย ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาปล่อยๆนะครับผม ตอนนี้นะครับผมกับน้องเสือด้านหลังผมนะครับนี่ กับน้องกาแฟนะครับตอนนี้เราก็มาถึงกระต๊อบที่ผมเนี่ยเคยสร้างเอาไว้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยฝนก็ยังตกปล่อยๆอยู่เลยนะครับ เสื้อผมก็ค่อนข้างที่จะชื้นมากเลยนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวรอฝนหยุดสักพักนะครับเดี๋ยวผมจะมาก่อไฟแล้วก็ หาอาหารในบริเวณนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่พอให้เรา กินได้นะครับผม ก็ตอนนี้รอฝนหยุดอย่างเดียวเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็ ก่อไฟเอาไว้หนึ่งกองเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้โหเมื่อกี้เนี่ยกว่าจะก่อติดเนี่ยค่อนข้างที่จะ ติดยากมากครับเพราะว่าอากาศเนี่ยชื้นอยู่ตลอดเลยนะครับผม ก็โดยตอนนี้ผมจะไปหา อ่าพวกผักอะไรกินนะครับในบริเวณนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีผักอะไรบ้างที่สามารถจะนำมาทำอาหารในวันนี้ได้บ้างนะครับไปครับผม ตอนนี้นะครับฝนก็ตกลงมาอีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ กำลังจะออกไปหาผักนะครับ โอ้ ชื้นมากเลยครับที่นี่ ตอนนี้นะครับผมก็ ขึ้นมาอยู่ยังต้นของมะตาดนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะเก็บลูกของเขานำไปทำแกงนะครับนี่ อันนี้คือลูกมะตาดนะครับ เดี๋ยวจะโค่นไปสักกิ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าลูกเดียวเนี่ยน่าจะไม่พอกินนะครับผม เออกิ่งไหนดีนะ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้อาหารมาสองอย่างแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบชื่อนะครับ ว่าเขาเรียกว่าผักอะไรนะครับผม แต่ว่าสามารถนำไปทำแกงแล้วก็ จิ้มพริกกินได้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ กลับกระต๊อบแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะกลับไปหุงข้าวทำแกงนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ผมกลับมาถึงยังกระต๊อบของผมแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ จะไปหุงข้าวก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมา ทำแกงกันนะครับ เพราะว่าข้าวเนี่ยสุกช้ากว่าแกงนะครับผม โอเคครับ ไป ไปหุงข้าวกันดีกว่าครับ นี่ ไป นี่เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยข้าวของผมนะครับ ก็สุกไปแล้วนะครับหนึ่งหม้อนี่ เหลือแต่แกงอย่างเดียวนะครับ ยังไม่ได้ทำแกงเลยนะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะนำเสื้อใส่ให้น้องเสือกับน้องกาแฟก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้อาหารน้องก่อนนะครับ ของผมเนี่ยเดี๋ยวกินที่หลังก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเหลือแกงอีกหนึ่งหม้อนะครับ เดี๋ยวจะให้เด็กๆกินก่อน กินเสร็จแล้วเดี๋ยวผมค่อยกินที่หลังนะครับ มา เสื้อ อ่ะ กาแฟ น้องกินเนาะ เสือ นี่นี่นี่ ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่วันนี้มีน้ำพริกของแม่ด้วยนะครับ ก่อนจะออกจากบ้านเนี่ยแม่ก็ตำเอาไว้ให้หนึ่งโคกนะครับ นี่ เป็นน้ำพริกแห้งนะครับ น้ำพริกกะปิ แล้วก็กินกับผักที่ผมไปเด็ดมานะครับ เข้ากันได้ดีเลยนะครับ อืม อร่อยครับ โอเคครับผมตอนนี้เนี่ยผมก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ในกระต๊อบของผมแล้วนะครับนี่ ก็เมื่อสักพักนะครับผมก็ได้ไปอาบน้ำ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อนะครับนี่ เป็นเสื้อของ ชาวดอยนะครับเป็นพี่ พี่ที่บ้านเอามาฝากนะครับลูกพี่ลูกน้องนะครับผม นี่อันนี้น้องกาแฟตรงนี้นะครับ ส่วนน้องเสือนู่นไม่รู้เหม่อถึงสาวหรือเปล่าครับน้องเสือ ก็เดี๋ยวตอนนี้ ผมกับน้องเสือกับน้องกาแฟเดี๋ยวเราก็จะขอตัว นอนพักผ่อนแล้วนะครับก็ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ โอ้ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับผม อุปกรณ์นะครับ ที่เราเอามาหรือว่าอุปกรณ์ป้องกันตัวเนี่ย ก่อนที่ตอนเวลาเรานอนเนี่ยเราควรจะเก็บให้ใกล้ตัวให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เอ่อปู่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับถ้าตอนคืนเนี่ยเวลาเรานอนเราเก็บมีดเอาไว้ อ่าในใต้หมอนนะครับจะทำให้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยจะไม่กล้ายุ่งกับเรานะครับ มันเป็นความเชื่อของคนกะเหรี่ยงนะครับ ซึ่งปู่เนี่ยเขาก็ ทำทุกวันนะครับเขาก็นอนทับมีดนะทุกวัน แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยฝัน ก็คือจากฝันร้ายเนี่ยจะกลายเป็นฝันดีอะไรอย่างนี้นะครับก็ความเชื่อนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมนอนแล้วครับเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เช้าแล้วนะครับผม เช้านี้เนี่ยอากาศแจ่มใสมากนะครับผม ฝั่งทิศตะวันออกเนี่ยแดดจ้าเลยนะครับผม ก็เมื่อคืนเนี่ยอากาศ ในกระต๊อบหรือว่าในป่าแถบนี้เนี่ย อากาศค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะครับผมแล้วก็ มีฝนตกปล่อยๆทั้งคืนเลยนะครับผม เมื่อคืนเนี่ยน้องกาแฟเนี่ยทำเสื้อหายไปรอบนึงนะครับ เมื่อคืนผมก็ออกไปตามหา ด้านล่างนู่นไม่เจอนะครับ ตอนเช้าเนี่ยผมก็ไปดูอีกรอบนึงโอ้โห เจอนะครับ ตกอยู่บนก้อนหินนะครับผม ก็ทริปนี้นะครับเป็นทริปทำตามสัญญานะครับที่ผมบอกว่าจะมานอนกระต๊อบนะครับผมก็นี่นะครับ ก็ถือว่านอนคนเดียวมันเหงาไหมมันก็ เหงานิดหน่อยนะครับไม่ค่อยมีเพื่อนคุยนะครับผมแต่ก็ยังดีนะครับมีน้องเสือ กับน้องกาแฟมาเป็นเพื่อนนะครับก็เลยรู้สึก อุ่นใจนะครับผม ก็ทริปหน้าเดี๋ยวผมเนี่ยคิดว่า น่าจะเป็นการต่อเติมกระต๊อบเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะมาทำบันได แล้วก็ด้านข้างก็ต่อเติม แล้วก็อีกหลายๆทริปนะครับก็อยากจะมาสร้างที่พักบนยอดไผ่อะไรอย่างนี้นะครับสร้างห้างหรือว่าบ้าน บ้านสำหรับเอาไว้ส่องสัตว์อะไรอย่างนี้นะครับผมเอาไว้ชมวิวต่างๆนะครับผม ก็ทริปนี้ผมกับน้องเสือน้องกาแฟเดี๋ยวเรา ทั้งสามต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพจแล้วก็กดติดตามเพจให้ผมด้วยนะครับในด้านล่างนี้นะครับผม บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่กับทริปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ผมต้องเดินทางกลับแล้วครับบ๊ายบายครับ